เราจะมาตรวจสอบประเด็นนี้กันนะครับดูว่าสถานภาพของแบงก์ณเวลานี้เป็นอย่างไรโฟกัสของธปท.เองในการที่จะเดินหน้านะครับกับทุกภาคส่วนในการฝ่าวิกฤตโควิดนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอยู่กับเราในสายแล้วนะครับท่านรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับท่านรณดลนุ่มนนท์ท่านรองสวัสดีครับอ่านะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะ แรกทีเดียวเลยผมเชื่อว่าครับท่านรองครับว่าคนหลายคนอาจจะมีความห่วงกังวลในเรื่องของสถานภาพของแบงก์ในเวลานี้เพราะว่าอาจจะมีประเด็นในเรื่องของ เอ็น พี แอล นะครับธปท.มองประเด็นนี้ในแง่ภาพรวมเอาไว้ท่ามกลางสภาวะแบบนี้อย่างไรบ้างครับท่านรณดลครับ
ครับ ขอบคุณครับ ดรวิทย์ครับ คืออย่างที่ดรวิทย์ได้ได้เกริ่นนำนะครับ คือในเรื่องของฐานะการดำเนินงานของสถาบันการเงินณเวลานี้เนี่ย ก็ก็ต้องขอยืนยันนะครับว่ายังมีความมั่นคงและแข็งแรงอยู่นะครับ ไม่ว่าจะในมิติไหนนะครับ ในเรื่องของเงินกองทุน ในเรื่องของสภาพคล่องนะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็คือการที่มีเงินสำรองเพื่อไว้ในกรณีที่เป็นหนี้ศูนย์ค่อนข้างจะเยอะนะครับ หนึ่งจุดห้า เท่าของหนี้เสียในเวลาปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องประเด็นของเรื่องของฐานะการดำเนินงานณวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่ทางแบงก์ชาติ ได้ดำเนินนโยบายในช่วงนี้ก็คือการ ป้องกันนะครับในเรื่องของความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจในอนาคตนะครับ
อืม
วันนี้เนี่ย เอ็น พี แอล เนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยอยู่ประมาณร้อยละสามนะครับแน่นอนครับก็คงจะมี
อืม
เอ่อ เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้นนะครับในบางภาคธุรกิจนะครับ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็น เอ็น พี แอล ที่จะก้าวกระโดดนะครับ เพราะว่าการบริหารจัดการของธนาคารพาณิชย์เองเนี่ย และก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจเนี่ยก็มีการดูแลลูกหนี้อย่างอย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ณวันนี้เนี่ยคงคงจะต้องอยู่ในบริบทของสองมิติด้วยกันนะครับ
อืม
ให้เกิดความสมดุลก็คือเรื่องของฐานะการดำเนินงานของแบงก์ซึ่งก็เป็นกลไกสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปข้างหน้านะครับ
อืม
แต่ที่สำคัญผมคิดว่าตอบโจทย์ณวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการที่ต้องให้สถาบันการเงินเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือลูกหนี้ให้ทันการให้ตรงจุดนะครับ
อืม
และที่สำคัญนะครับต้องให้อยู่รอดผ่านพ้นวิกฤตของโควิด สิบเก้า ไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นในมาตรการไม่ว่าจะเป็นมาตรการเรื่องของการปันผลที่วันนี้ยังมีข้อจำกัดอยู่ ก็เพราะหนึ่งนะครับ ก็ต้องการที่จะดูสถานการณ์ที่จะให้
อืม
มีความชัดเจนขึ้นนะครับสองก็คือในเรื่องของแผนการต่างๆนะครับของสถาบันการเงินเองในการที่จะบริหารจัดการความเสี่ยง และที่สำคัญนะครับก็คือว่าในช่วงต่อจากนี้ไปเนี่ยเราต้องทำเชิงรุกนะครับในการที่จะให้สถาบันการเงินเนี่ยช่วยเหลือสถาบันการลูกหนี้นะครับให้ให้อยู่รอดอย่างที่ผมพูดถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็สถาบันการเงินเนี่ยต้องต้องผลักดันในช่วงครึ่งหลังปีนี้ครับ
ครับท่านรณดลครับปัญหาเป็นแบบนี้ครับในบางครั้งการที่จะมีการอัดฉีดสภาพคล่องให้กับคนที่ภาคธุรกิจที่มีความต้องการอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงต่อเรื่องของแน่นอนที่สุดบางครั้งจะห่วงเรื่อง เอ็น พี แอล การสร้างความสมดุลระหว่างสองส่วน ก็คือทางด้านของเสถียรภาพทางการเงินด้านหนึ่งแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องมีการอัดฉีดสภาพคล่องให้เร็วที่สุดจุดสมดุลแบบนี้เนี่ยเพื่อทำให้กระบวนการเข้าถึงสินเชื่อง่ายขึ้นธปท.ได้มีการพูดคุยสถาบันการเงินต่างๆยังไงบ้างครับ
ครับก็ต้องเรียนว่าเรื่องของสภาพคล่องเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่อย่างเรื่องของพรกสินเชื่อฟื้นฟูเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าแบ่งออกเป็นสองระยะด้วยกันนะครับในช่วงแรกอย่างที่ดรวิทย์เข้าใจนะครับว่าเราต้องอัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปเพื่อที่จะช่วยเหลือเขาในเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนนะครับในช่วงนี้เนี่ยสภาพคล่องของธุรกิจก็อาจจะขาดแคลนในเรื่อง
อืม อืม
สินเชื่อ เงินทุนหมุนเวียนตรงนี้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดหลังจากที่ถ้าเราฉีดวัคซีนกันได้ครบนะครับแล้วก็มีการเปิด เศรษฐกิจได้มากขึ้นเนี่ยเงินที่จะต้องเข้าไปในเรื่องของการฟื้นฟูกิจการเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นก็ต้องสร้างความสมดุลนะครับในเรื่องของหนึ่งก็คือการอัดฉีดสภาพคล่องให้กับภาคธุรกิจเพื่อที่จะเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนในระยะนี้นะครับเพื่อให้ผ่านพ้นในช่วงช่วงที่กระทบอย่างรุนแรงในช่วงนี้แต่สำคัญก็คือว่าต้องมีระยะที่สองด้วยนะครับก็คือการที่จะต้องมีเงินทุน
อืม
ลงทุนเพื่อจะฟื้นฟูเศรษฐกิจให้ให้เปิดตัวอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นการดูแลของ แบงก์ชาติของสถาบันการเงินที่จะช่วยเหลือลูกหนี้ก็คงต้องแบ่งเป็นสองระยะให้ชัดเจนครับ
ครับ
และที่สำคัญนะครับก็คงต้องเป็นลูกหนี้ที่เราพูดถึงได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากจากโควิด
อืม
สิบเก้า ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น จะเห็นว่าในบาง sector เนี่ยก็เป็น sector เช่นท่องเที่ยวนะครับเรื่องของโรงแรมเรื่องของการบริการเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ตอนนี้ก็ก็ค่อนข้างจะโดนผลกระทบค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการตั้งเป้าหมายในในภาคธุรกิจนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับ
ครับท่านรณดลครับผมขอถามเรื่องของการลดการส่งเงินนะครับเข้าสู่กองทุนฟื้นฟูคือ เอฟ ไอ ดี เอฟ นี้นะครับที่บอกว่าจาก ศูนย์จุดสี่หก เป็น ศูนย์จุดสองสาม จะมีการขยายระยะเวลามาตรการนี้ไหมครับ
อันนี้ต้องขอดูในเรื่องของ ช่วงนี้ก่อนนะครับอย่างที่ดรวิทย์ได้พูดถึงนะครับว่าที่เราลดจาก
อืม
ศูนย์จุดสี่หก เป็น ศูนย์จุดสองสาม เนี่ย
อืม
ก็ลดมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับและจะสิ้นสุดในปีนี้หัวใจสำคัญของการลด
อืม
เงินส่งผ่านให้กองทุนฟื้นฟูเนี่ยก็คือต้องการที่จะให้สถาบันการเงินเนี่ยส่งผ่านเงินตรงนี้เนี่ย
อืม
ไปช่วยเหลือลูกหนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากที่จะให้สถาบันการเงินเนี่ยได้ดำเนินการอย่างเต็มที่ก่อนในช่วงนี้ก็คือว่าที่ลด
อืม
ลงไปเนี่ยได้ส่งผ่านให้ครบถ้วนหรือยังนะครับในปีหน้าเนี่ยเราคงมาดูกันก่อนนะครับว่าประโยชน์ที่จะได้รับจากการที่จะลดเนี่ยมันจะส่งผ่านไปให้กับลูกหนี้ได้มากน้อยแค่ไหนอันนั้นเป็นหัวใจสำคัญนะครับคือการที่ลดต้นทุนตรงนี้ไม่ใช่เพื่อจะให้ธนาคารพาณิชย์ ลดต้นทุนตัวเองนะครับแต่เป็นการที่จะส่งผ่านต้นทุนตรงนี้ไปให้กับลูกหนี้เพราะฉะนั้นถ้าหากมีการดำเนินการในปีหน้าเนี่ยก็ต้องดูปัจจัยนี้เป็นเป็นตัวหลักหัวใจสำคัญนะครับในการตัดสินใจครับ
ครับไหนๆท่านพูดถึงเรื่องของการให้ความช่วยเหลือภาคธุรกิจค่อนข้างเยอะที่ผ่านมาธปท.เองก็ดีครับท่านกับหลายภาคส่วนเลยพยายามในการที่จะออกโครงการในการให้ความช่วยเหลือผู้ที่รับผลกระทบอย่างสาหัสนะครับในโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโครงการพักทรัพย์พักหนี้ก็ดีนะครับการขยายเวลาในการชำระหนี้ก็ดีและอีกหลากหลายโครงการคลินิกเรื่องของคลินิกแก้หนี้มหกรรมไกลเกลี่ยหนี้มากมายในแง่ภาพรวมครับท่านมองว่าเท่านี้เพียงพอแล้วหรือยังหรือจำเป็นถ้าหากว่าจะประเมินว่าเพียงพอแล้วหรือยังมาตรการในการที่เราจะใช้ว่ามันพอหรือไม่พอต้องเพิ่มเติมอย่างไรเป็นยังไงบ้างครับท่าน
ที่ผมคิดว่าโจทย์เนี่ยคงไม่ใช่ว่ามีมาตรการเพียงพอหรือไม่นะครับ
อืม
แต่มาตรการที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี่ยได้ส่งผ่านให้กับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบตรงจุดตรงเป้าทันการหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือมาตรการที่เราออกไปเนี่ยก็มีการติดตามนะครับมีการประเมินนะครับและอย่างที่คุณวิทย์ได้รับทราบในช่วงที่ผ่านมาในสองปีที่มาก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับมาตรการเราจากที่เริ่มต้นเนี่ยจากการ
อืม
ช่วยเหลือในวงกว้างนะครับมาสู่ในการปรับมาตรการต่างๆให้เข้าสู่ตรงจุดเป้าหมายกับภาคธุรกิจและก็ลูกหนี้รายย่อยมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าความเพียงพอของมาตรการเนี่ยอยู่ที่ประสิทธิผลนะครับอยู่ที่การส่งผ่านมาตรการที่เราดำเนินการกับสถาบันการเงินว่าได้ตรงจุดตรงเป้าและทันการหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นนั่นจะน่าจะเป็นหัวใจสำคัญและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าต้องมีการประเมินกันอย่างต่อเนื่องนะครับสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วที่คุณวิทย์พูดถึงนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
มาตรการเหล่านี้เนี่ยถ้าไม่ได้ตอบโจทย์เราก็พร้อมที่จะทำงานเชิงรุกนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาตรการให้ออกแบบส่งผ่านให้ตรงจุดและตรงเป้าแล้วก็ตอบโจทย์ให้ได้ครับ
ครับผมชอบคำว่าส่งผ่านนี้มากๆเลยแต่ทีนี้เนี่ยหลายโครงการครับท่านรองครับเดินหน้าไปแล้วต้องมาถามนะครับว่าในเรื่องของยอดสินเชื่อที่ปล่อยออกไปก็ดีเรื่องของความสนใจของคนที่เข้ามาในเรื่องของโกดังพักทรัพย์พักหนี้ก็ดีต่างๆในแง่ภาพรวมแล้วเสียงตอบรับจากภาคธุรกิจหรือความสามารถในการส่งผ่านให้ถึงมือพวกเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ตอนนี้ในเรื่องของสินเชื่อฟื้นฟูนะครับก็ มีตัวเลขที่สูงขึ้นมาเป็นระดับนะครับตอนนี้ยอดก็ประมาณ สามหมื่น ล้านครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็คิดว่าจะยอดก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรามีความพยายามร่วมกันนะครับจากทั้งสถาบันการเงินเองนะครับจากทางด้านสมาคมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าสมาพันธ์
อือฮึ
เอส เอ็ม อี นะครับแล้วก็กิจการต่างๆนะครับสมาคมโรงแรมเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการสื่อสารให้เข้าใจถึงวัตถุประสงค์ วิธีการแนวทางที่จะส่งผ่าน ความช่วยเหลือเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ผลักดันเต็มที่นะครับส่วนเรื่องของโครงการพักทรัพย์พักหนี้นะครับก็เข้าใจว่าก็คงจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่ว่ามันเป็นมาตรการใหม่นะครับต้องมีการเจรจาหารือกันระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะมี เวลาที่จะต้องหารือกันสักพักหนึ่งแต่ก็เข้าใจว่าจะทยอยเข้ามาในในช่วงสัปดาห์ต่อต่อไปครับ
ครับ
แต่แต่สิ่งที่สำคัญก็ก็ต้องเรียนนะครับว่าเราไม่นิ่งนอนใจนะครับเรื่องการสื่อสารเชิงรุกนะครับเรื่องของการเข้าไป
อืม
หารือเจรจาแล้วก็ไปช่วยเหลือให้เกิดความเข้าใจกับลูกหนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราดำเนินการในเชิงรุกอย่างต่อเนื่องครับ
ครับท่านรองครับขออีกสักคำถามนะครับตอนนี้แต่ละ sector ได้รับผลกระทบที่ไม่เท่ากันอย่างเช่นส่งออกหลายคนบอกว่าน่าจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีเพราะว่าการฟื้นตัวเศรษฐกิจโลกก็คือกลุ่มประเทศที่เป็นลูกค้าเราขณะเดียวกันท่องเที่ยวยังคงค่อนข้างเหนื่อยมากอยู่มี sector ใดบ้างครับที่ท่านรองและธปท.เองอยากจะ address เป็นพิเศษผ่านรายการเราเนี่ยฮะ
ก็ก็อย่างที่เราทราบนะครับว่า ทางภาคส่งออกเนี่ยก็ก็ดีขึ้นแล้วนะฮะแต่แต่ในแง่ของภาคที่เกี่ยวกับเรื่องของภาคบริการภาคท่องเที่ยวเนี่ยยังได้รับผลกระทบกินแทงผมคิดว่าโจทย์ที่ที่เราต้องทำก็คงจะไม่ใช่ เพียงแค่ด้านช่วยเหลือทางการเงินเท่านั้นนะครับก็คงทุกฝ่ายนะครับที่เกี่ยวข้องเราจะทำยังไงนะครับที่จะให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยได้ได้กระเตื้องขึ้นนะครับการฉีดวัคซีนช่วงนี้ก็ก็เป็นหัวใจสำคัญในการที่จะเปิดประเทศและเปิดเศรษฐกิจกิจกรรมทางเศรษฐกิจแน่นอนครับ เป้าหมายของการช่วยเหลือลูกหนี้ทางการเงินเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ผมในบริบทเนี่ยก็คงต้องช่วยเหลือในรูปแบบของ ทุกๆเรื่องนะครับตั้งแต่เรื่องของกิจกรรมที่จะทำให้ เศรษฐกิจเดินไปได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นใน sector เหล่านั้นในในภาคธุรกิจเหล่านั้นเป็น ธุรกิจที่เราเราเพ่งเล็งแล้วก็ดูแลอยู่ครับ
ครับชัดเจนมากครับขอบพระคุณมากครับท่านรณดลครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิทย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะท่านรณดลนุ่มนนท์นะครับรองผู้ว่าการนะครับฝ่ายเสถียรภาพสถาบันการเงินก็พูดชัดเจนต้องบอกนะครับว่าครั้งนี้ทางแบงก์ชาติเองนะครับถือได้ว่าลงมาให้ความช่วยเหลือหาโครงการใหม่ๆในการที่ย้ำให้มั่นใจนะครับว่าการช่วยเหลือเหล่านี้เม็ดเงินที่มีนั้นจะสามารถส่งผ่านไปถึงปลายทางก็คือผู้ที่ที่มีความต้องการสินเชื่อเหล่านี้อย่างเร็วที่สุดเพื่อย้ำให้มั่นใจนะครับว่าทุกภาคส่วนเศรษฐกิจของบ้านเราบ้านเรานั้นสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิดเหล่านี้ไปด้วยนะครับ